สวัสดีครับผมวันนี้พามาชมสวนครับผม พื้นที่เล็กๆครับผม พื้นที่แค่สิบห้าตารางเมตรครับผม ว่าปลูกอะไรบ้างครับนี่ก็ซื้อปลูกใหม่เมื่อกี้นี่เอง นี่เป็นผักครับผม ผักสลัดฤดูหนาว ไต้หวันเริ่มหนาวแล้วครับ เริ่มจะเริ่มจะหนาวแล้ว นี่ต้นใน มะเขือเทศครับผม มะเขือเทศ สิบห้าตารางเมตรเนี่ยปลูกอะไรบ้างครับผมมาดูกันโอ้โหนี่ครับมี อันนี้ก็เริ่มตะไคร้แล้วนี่อะไรนะผักอีตูครับผมเนี่ยผักอีตู มีมะกรูด อ๋อผักชูรส อันนี้ก็ต้นเพกาลิ้นฟ้าครับผมลิ้นฟ้า อืม โอ้หลายอย่างครับผมเนี่ย มีทั้งดอกไม้ไม้ประดับด้วยครับผมไม่ได้ปลูกผักอย่างเดียวคือมะกรูด นี่ยอดกำลังสวยเลยครับผมมะกรูด นี่ผักปัง นี่นี่เจ้าด่าง เจ้าด่างเฝ้าสวน อันนี้เจ้าด่างเฝ้าสวนครับผมอืมน่ารักมากไม่ไม่ยอมไปไหนเลยครับผมน่ารักมากเลยเนี่ยเฝ้าทุกวันครับ นั่งเฝ้าทุกวันเลย อืมแสนรู้ด้วยแล้วไม่ต้องเปลืองข้าวนะ นี่ครับผมฝั่งนี้ก็มีพริก มีพริก กระชายมีมีตุน ตุนบอดี้สแลมโหระพา โหระพาก็มี ขิง มีขิงมี มีผักไอ้ นั่นแหละผักแค ผักแค ชมพูผักแคชมพู อ๋อนี่ก็เป็นพวกเฟิร์น เฟิร์นป่าครับผมที่หน้านี้ ที่ที่ขาดไม่ได้คือนี่ครับผม มะกอกน้ำ กำลังมีเป็นลูกเลยลูกบุญเป็นพวงเป็นพวงเยอะเลย ออกดอกเต็มเลย นี่มะกอกครับผมกินกับลาบอร่อย ต้นใหญ่ๆนี่ก็คือต้น เชอรี่ครับผม เชอรี่อินเดียนี่ออกลูกเต็มเลยลูกดกมาก นี่ สีชมพูสีแดงนี่ นี่ลูกกำลังดกๆเลยนี่รสเปรี้ยวอมหวานครับผม โอ้สุดยอดเลยมีขมิ้นด้วยขมิ้นกำลังสวยเลย บริเวณสวน สิบห้าตารางเมตร มีเกือบครบครับผม ขาดไม่กี่อย่างเองเสียวสุดยอดเลย อืมเสียวเสียวเสียวยกให้เจ้าด่างเข้าสวนหน่อย เดี๋ยว